สวัสดีครับ FC ที่กำลังรับชมช่องอธิภัทร นนทะภา นะครับ วันนี้ พาคอชานมนะครับ มาทานชานมกันครับ เราอยู่ที่ ชานมไต้หวันนาริชาชานมไต้หวันครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนคลองลานวิทยาครับ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลนะครับ มองเห็นอยู่นะครับ โอเคนะครับ ท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็อยู่ ติดถนนเลยนะครับ สะดวกสบายครับ ก็แวะคนมานะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือก นะครับ ของ นักท่องเที่ยวของคนทั่ว ๆ ไปนะครับ ที่อยู่ในเขตอำเภอคลองลานในคลองน้ำไหล หรือว่าจังหวัดกำแพงเพชรหรือต่างจังหวัดที่มาเที่ยวนะครับ ถ้าอยากจะทาน ชานมนะครับ ก็แวะมานี่ครับนาริชาครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านครับว่าร้านนี้เราจะสั่งอะไรครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ก็ตกแต่งร้านได้น่ารัก นะครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เราสั่งเป็น ชาไต้หวัน2แก้วนะครับ
ค่ะไต้หวันสองแก้วค่ะ
2 แก้วมีไข่มุกไหม อีกแก้วนึงเอาไข่มุกมีไข่มุกปะ
ไข่มุก ค่ะ
แก้วนึงเอาไข่มุกนะครับ ถ้ามีไข่มุกนี่แก้วเท่าไหร่ครับ
แก้วละ25 บาทค่ะ
ถ้าไม่มี
ถ้าไม่มีแก้วละ20 บาท
แก้วละ20 บาทนะครับอันนี้คือ ไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มีมุกจ้า
อ๋อไม่มีมุกนะครับโอเคนะครับ เปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
2 โมงถึง6 โมงค่ะ
2 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น โอเคครับก็อยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลคลองลานอยู่ใกล้กับ โรงเรียนคลองลานวิทยา เมนูใหม่นี่มีหรือยังไอ้ที่ว่าวันที่1 พฤศจิกาเลยที่จะเปิดอะไรนะ
มาแล้วค่ะ
มาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ครูมาไม่ทัน ครูนึกว่ายังไม่มาถ้ามาจะได้ลองชิมไม่เป็นไรก็
เมนูใหม่มาแล้ว
เดี๋ยวค่อยสั่งใหม่เนาะอันนี้เมนูที่เราสั่งวันนี้ก็จะมี
ค่ะ
ชานม1แก้วแล้วก็ชานมใส่ไข่มุกอีก1แก้วนะครับถ้าใส่ไข่มุก25ถ้าไม่ใส่20 บาท นะครับนาริ ปั่นนาริสมูทตี้นะครับเมนูหลากหลายเมนูครับ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วค่ะฝากร้านหน่อยฝากร้านหน่อย
นาริชาสาขา2นะคะตรงข้ามร้านสมชายวัสดุก่อสร้างค่ะ
ครับ
เชิญแวะชิมกันได้นะคะและไฟอีกหนึ่งสาขานะคะปตทคลองน้ำไหลค่ะสาขาที่หนึ่งค่ะ
ครับ ตอนนี้ปตทนี่ใครอยู่มีคนอยู่ไหม
ตอนนี้มีคนอยู่ค่ะเปิดปกติเลยค่ะ
อ๋อเปิดปกติเปิดแล้วเนาะเพราะว่าอาจารย์แวะบางที
ค่ะเปิดแล้วค่ะ
บอกน้องไม่มีลูกน้องงั้นตอนนี้มีแล้วเนาะ
อ๋อมีค่ะมาแล้วค่ะ
โอเคครับก็มี2สาขานะครับอยู่ปตทแล้วก็อยู่ตรงนี้ใกล้ๆโรงเรียนนะครับโอเคครับหนูสั่งเลยลูกสั่งอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ รับอะไรดีคะ
เรามาดูบรรยากาศในร้านนะครับ
โอเค
ใส่มุกด้วย
ได้เลย
ศึกษาแบงค์500มีทอนไหม
นี่ค่ะ
อ่ะโอเค ถ้าเป็นแบงค์20ได้ก็ดีนะครูจะเอาไปปัก
เอาได้เลยค่ะ
กฐินปักพุ่มผ้าป่า โอเคครับอันนี้เรามาพาท่านผู้ชม นะครับมารีวิวอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ เราก็ได้นี้แล้วครับ2แก้ว เดี๋ยวไปฝากอาจารย์พิมพ์แก้วหนึ่งของเราแก้วหนึ่ง ชานม ไต้หวัน ชาไข่มุกมีไข่มุก25ถ้าไม่ใส่ไข่มุก20ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับท่านที่ชอบชานะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชมได้แล้ว2แก้ว นะของผมแก้วหนึ่งให้อาจารย์พิมพ์แก้วหนึ่ง นะครับก็โอเคนะครับแดดกำลังเปรี้ยงๆเราก็ทานชาเย็นๆนะครับนาริชา ชา นมไต้หวันชานมไต้หวันนะครับชื่อร้านนาริชาครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับ โรงพยาบาลคลองลานอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนคลองลานวิทยาครับโอเคครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับฝากติดตามช่องอธิภัทร นนทะภาและก็ช่องพิมพ์ระดา365ด้วยนะครับ เดี๋ยว EP หน้าจะไปรีวิวอะไรจะพาท่านผู้ชมทำกิจกรรมอะไรก็รอติดตามชมครับสำหรับ EP นี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ไปเราได้แล้ว นี่ ไป2แก้ว วันนี้เอารถปิกอัพมา รถปิกอัพมาไม่ค่อยได้ขับรถไม่ค่อยได้ขับมีปัญหาเลยครับท่านผู้ชม จริงใครมีรถหลายคันนี่ต้องขับนะครับผมมีประสบการณ์มาแล้วเนี่ยรถไม่ขับมีปัญหาเยอะเลย